เกาะรั้วเสียสามร้อย เข้าในสนามฟรี มันจะเกิดแก่สมเชื่อหรือเปล่าดูไม่รู้ดูไม่รู้อะไรออกนอกไป น้องพี่แนะนำว่าผมให้เวลาจนกว่าจะลอดห่วง ไม่มีกติกาแรกจากหญิงยุ้ยหญิงยุ้ยผู้มีความสูงประมาณร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปด้วยความสูงของเขาไปแล้วได้บ่ได้ได้บ่ได้ออกนอกห่วง ได้ไปแล้วศูนย์คะแนนมีเอาไว้ เอา มันมียางไหมตรงนี้ เราเขียว เชิญเชิญ อันนี้พี่ทีมไฟฟ้าหรือทีมประปา เอาปล่อยไปกี่ลูกแล้วฮาร์เบอร์สองลูกและลูกสุดท้ายเดอะฮาร์เบอร์ฮาร์เบอร์ เอา ฮาร์เบอร์ เข้าไปหนึ่งคะแนนเออสองลูก จากจังหวัดดีๆคุณรุงจากคณะผลิตกรรมการเกษตรทีมงานทีมงานทีมงาน ได้ไปหนึ่งคะแนน ไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเมื่อกี้เสียบเสียบเอา โอ้โห ได้ไปหนึ่งคะแนนในลูกที่สอง เอา เอาดี